มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นราฝนถล่ม รถเก๋งโดนพัด ทหารโดดช่วย สุดท้าย รอด2คน 18 ธันวาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดนราธิวาสล่าสุดนะคะ จากผลพวงของน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกรากในพื้นที่บ้านบองอ หมู่ที่ 4 ตำบลบองอ อำเภอระแงะ น้ำได้พัดรถเก๋งไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนรถนะคะ ซึ่งตกลงข้างทางแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำ แต่ได้มีเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 45 อยู่ระหว่างช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายสิ่งของและสัมภาระหนีน้ำ รีบเข้าให้การช่วยเหลือ โดยผู้บังคับบัญชาได้สั่งกำลังพลว่ายน้ำไปยังรถเก๋งที่ถูกน้ำพัดลอยอยู่ เมื่อไปถึงรถเก๋งคันดังกล่าวพบคนอยู่ภายในรถต่างร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารสามารถทยอยนำคนที่อยู่ในรถเก๋งออกมาได้จำนวน 5 คน โดยแยกเป็นผู้ใหญ่ 3 คน เด็ก 2 คน โดย 3 คนนั้นอยู่ในสภาพที่หมดสติ โดยเจ้าหน้าที่ทหารใช้รถหุ้มเกราะขับลุยพา 3 ชีวิตหมดสติลุยน้ำส่งยังโรงพยาบาลจะแนะ เพื่อให้แพทย์ช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถยื้อชีวิตผู้ที่หมดสติทั้ง 3 คนเอาไว้ได้ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดยังคงมีฝนตกลงมาอย่างหนักถึงหนักมากทั้ง 13 อำเภอ และยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตก ส่งผลทำให้พื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชน รวมทั้งถนนสายหลักระหว่างอำเภอ มีน้ำท่วมขัง น้ำท่วมสูงโดยเฉลี่ย 30-50 เซนติเมตรนะคะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ที่มีฝนตกและน้ำท่วมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ